ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวัน เอ่อ Koningsdag นะคะ เป็นวันเกิดของกษัตริย์ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ก็ตาม ถนนในเมืองเนาะเขาก็จะมี เอ่อ ตลาดนัดเนาะค่ะ ก็ก็จะขายเอาของแบบ ของเก่าอะค่ะมาขาย จะมีคนเยอะมาก เราจอดรถไกลมากค่ะ ต้องเดินเข้าไปเพราะว่าไม่มีที่จอดรถ ค่ะไปดูกันค่ะ
ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ของทุกปีก็จะเป็นวันเกิดของ กษัตริย์ ของเนเธอร์แลนด์นะคะ เขาก็จะจัดงาน เอ่อ มีตลาดนัด มีคอนเสิร์ตนะคะ ค่ะ คนที่นี่เขาจะชอบออกมาเดินแล้วก็ มาดื่มกันนะคะ ก็มีของขาย คล้ายๆบ้านเรา ตลาดนัดบ้านเรานะคะ เขาให้วาง ขายฟรีนะคะ เป็นของใช้ในบ้านของที่ใช้แล้วค่ะ แล้วก็เมื่อคืนมีคอนเสิร์ตนะคะ แต่เราไม่ได้มาค่ะ เพราะว่า ขี้เกียจออกจากบ้าน อากาศมันหนาวค่ะ เขาจัดงานแบบนี้ทุกเมืองนะคะ จะมีทุกเมือง ใครจะเอาอะไรมาขายก็ได้ค่ะ คลิปนี้เรามาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ